สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอลไทย Woman Lover ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks นะ จุ๊บ โอ้โห จบกันไปแบบสดๆ ร้อนๆ นะคะ พี่โจฟ้าวมากฟ้าวมาก ยี่สิบสามทับสิบสองทับยี่สิบสามนะ วันนี้เลขสวยนะ พี่ชมพู่ก็ใส่เบอร์ ยี่สิบสาม น้องสองก็ใส่เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นการนะคะปะทะกันระหว่าง นี่เลยฮุนไดอันดับหนึ่งของตารางนะคะ น้องสองวิภาวี พบกับพี่ชมพู่นะคะ อันดับสี่ของตารางนะคะ แน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่โจก็เลยคัดเอาเฉพาะแต่ไฮไลท์มันๆมาให้กันเลยนะ น้องจะทุบพี่ หรือพี่จะสอนบอลน้อง อันดับหนึ่งของตารางพ่ายอันดับสี่ได้เหรอ เพราะใคร ติดตามได้ใน JOE fit&fun จ้า ไปไปดูกัน พอเปิดฉากมานะคะ ก็นี่เลยเซตแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า IBK นี่ก็มาฟอร์มดีมากๆเลยนะคะ โดยการเซตของพี่ชมพู่เรานี่บีน่านะคะเขาจะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็ยกอาเบอร์ไปเลยนะคะ ลูกนี้ ให้บอลอาเบอร์เนี่ยเขาเข้ากันแล้วระหว่างชมพู่กับอาเบอร์คอมบี้นะคะ เนี่ยเลย รับมามาดูทางด้านน้องสองเราบ้าง ทุบใส่ลงไปนี่โอ้ยพี่ติดบล็อกด้วยตุ้งขึ้นไป แล้วก็ยกไปแล้วตีแก้มาเราเก็บได้ แล้วก็น้องสองทำไง ใส่ลงไปมุมตรงโอ้โห เต็มเต็มลูกนี้ดีมากๆเลยนะคะ เซตแรกเนี่ยก็คือ IBK เอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้า สิบเจ็ด นะคะ เซตที่สองนี่เลยแต้มก็สูสีกันอยู่นี่ เซตไปลูกนี้ยกไปน้องสองที่นู่น ใส่เข้าไปบล็อกปิ้นเลยบล็อกพี่นั่นเองนะคะ ก็ดีใจกันมากเลยอ่ะห้าเท่ากัน โอ้สูสีเลยบี้กันเลยนะนี่ตียาวไปเก็บได้ชมพู่ยังไงลูก ยกสามเมตรอาเบอร์ลิฟเราเก็บได้แล้วก็ยก น้องสองใส่แก้ไป โอ้โหทำมือใหญ่เลยรับไม่ได้หรอกลูกนี้แรงมาก <laughs> ก็นี่นะคะก็ยี่สิบสี่ สิบหกในเซตที่สอง จืบจืบยังโอปินเก็บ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  เราแก้กลับไปแล้ว เดี๋ยวดูฝั่งพี่ชมพู่นะ บอลเข้ามันต้องแบบนี้ ถึงหัวตัวเซตก็จ่ายสั้นหลังสิครับโอ้ตายแล้วลูกเราลื่นไหลไปนู่นเลย แล้วก็เอาชนะในเซตที่สองไปได้ด้วย ยี่สิบห้าต่อสิบหกอ่ะนะคะ นี่เลย เออสงสารดาอินมากเลยอ่ะ เซตแรกยังใส่แมสเล่นด้วย ก็น้องเพิ่งหายป่วยอ่ะนะคะ แต่ทุกคนก็เล่นกันดีมาก บรรยากาศของทีมฮุนไดเป็นแบบนี้เลย อุ๊ย มุมตรงลูกนี้ บล็อก ตัวตัวล่ะคะพี่ผู้ นี่น้องก็ทุบไปหนึ่ง โอ้ดาอินวิ่งมาสองใส่อีกแล้วครับท่านนี่เลยนะคะ ก็แต้มก็บี้กันมากๆเลยห้าห้าหกหกพี่ชมพู่เสิร์ฟ ดาอินยกบี้ทับไปสิครับ ไม่ซากไม่ซากเลย รับเองทับเองจัดให้พี่ผู้ไป แล้วก็นี่ไงเห็นไหม อ่ะยกไหมแก้ไปโมมาโมมาใส่ลงไป เก็บบอลแก้เขาข้ามฟรีมาแล้วดาอินยังไงลูกยกน้องสองสิครับรู้กันรู้กันกระดึบเข้าขยับเข้าไปตีหน่อย <laughs> แล้วก็นี่เลยนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเซตที่สาม สองก็แก้สิคะลูกเอาบล็อกกระชอกออกไปเลยชนะฮุนไดนะคะก็ชนะไปในเซตที่สามสกอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบ ตีแก้โอ้โหลูกนี้พี่ชมพู่ของเราลงไปย่อเซตเลยอะสุดยอดมากๆเลยต้อง เซตเตอร์นี่ยกให้ชมพู่เลยอะนะคะแล้วก็ดูโน่นตีฉีกไปโน่นปินมันโดนมือบล็อกสองเลยรับไม่ได้น้องสองก็ตีอัดลงไปเต็มเต็มยากที่จะรับขอบอกนะคะเซตที่สี่ยังไงยังไงฮุนไดต้องเอาแล้วนะ นี่เลยจุกปุ๊บแก้บอลกลับไปจะบล็อกจะบล็อกเต็มตัวเพราะว่าพี่ผู้เขาจะยกนู่น โอ้ยต้านอาเบอร์ไม่อยู่ นี่เลยวิ่งเข้าใส่นี่แบบหนักมากนะคะสำหรับอาเบอร์คอมบี้ ยกหัวเสามาแก้แล้วก็เก็บโอ้โห ดูเดือดมากแล้วก็ยกมาอีกแล้วเขาจิ้มมาหลังบล็อกโอ้ สิบเอ็ดต่อสิบนะคะแล้วก็ยกไหมโมมาโมมาตีไปติดบล็อกเก็บชมพู่ยังไงลูก ยกแล้วก็ ตีแก้ลงไปมุมตรงโอ้โหซึงจูล้มกิ้งล้มหงายตีด้วยอ่ะ เคาะกลางเก็บแล้วชมพู่ยกอาเบอร์อีกแล้วจับบล็อกโอ้เก็บได้แก้บอลแก้บอลน้องสองแก้บอลยังไม่ทันลงไปถึงเลยต้องแก้อีกแล้ว แล้วก็ยังไงพี่ชมพู่โอ้กอดดับ โอ้ลูกนี้นะดูนะตุ๊ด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 โอ้ สอนบอลน้องไปเลยสิครับเก๊กหล่อด้วยเห็นไหม <laughs> ไปยืนแอคด้วยเซตหน้าตายมากเพื่อนๆลองมาร่วมโหวตฉายาให้น้องชมพู่กันดีไหม <laughs> พี่โจเคยให้ฉายาเป็นตัวเซตร้อยท่าตัวเซตหน้าตายตัวเซตเทพอะไรก็ว่าไปนะลองเม้นเข้ามาอ้าวชนะไปแล้วฮะยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามเซตห้านี่ต้องขอบอกว่าจะบอกว่ามันก็มันนะแต่ว่าพี่ชมพู่ก็จัดน้องไปแบบหนักๆเลยอ่ะทุกคนคิดดูเนี่ยเก้าสองแล้วอ่ะ เนี่ยโอ้โหเก็บไม่อยู่เลยปิดบล็อกไม่ได้เลยปิดบล็อกสามเมตรอาเบอร์ก็ไม่ได้บีหลังก็ไม่ได้หัวเสาก็ไม่ได้คือโยกหลอกแบบหัวท้ายหัวท้ายตรงกลางสามเมตรอะไรเงี้ยพี่ชมพู่ใส่หมดเลยนะนี่ขนาดยังไม่มีบอล เอ นะคือซึงจูยังไม่ได้อะไรจบเกมไปแล้ว สิบห้าต่อห้านะคะก็สามต่อสองนะคะ IBK อันดับสี่ของตารางเอาชนะอันดับหนึ่งของตารางได้นะคะที่เพิ่งชนะฮึงกุกมาด้วยนะจะยังไงเนี่ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้แค่ที่สามและ IBK ของเราก็เชียร์ทั้งสองทีมเลยนะคะทุบกันเละเลยนะสอนบอลน้องเลยนะพี่ปู แหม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  สนุกมากๆนะคะ คลิปนี้พี่โจก็รีบตัดต่อเอามาให้แบบด่วนๆเลยนะ เอาใจทุกคนเดี๋ยวรู้ข่าวช้านะ พรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ วันอาทิตย์นะ เป็นการปะทะกันของน้องโมเมนะทุกคนเอาใจเชียร์น้องๆด้วยนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks จ้าไทยแลนด์บ๊อบบ๊อบ